โอ้โหวันนี้ครับ การถ่าย วิดีโอที่โบราณมากๆครับบ้านนอกบ้านนอกครับครับดูเตาไฟครับ อือหือครับตายครับวันนี้ทอดมันครับจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ดูอีกทีครับ น้ำมันยังไม่เดือดครับตอนนี้ หยับไปใกล้ๆก่อนดูหน้าตาคนทอดกันครับ ดูน้ำมันครับโอ้โหเตาโบราณเตาฟืนครับโอ้โหแบบโบราณอนุรักษ์ธรรมชาติครับ ทอดไหมจะได้บึง
มันบ่ทันฮ้อนอยู่ ตายก่อนละกู
หลบควันกันได้หลบควันครับ เป่าไหม โอ้โหควันขึ้นหน้าจอครับมืดครับ เปลี่ยนทางกัน
ควันติ ควันไปทางคุณติ
อืมเดือดแล้วไหม้แล้ว จุ่มชิ้นแรกครับ
ต้องเอาโต๊ะมา
จุ่มชิ้นแรกดิ
เอาเก้าอี้มา
อืม จัดไป วันนี้อยู่นาครับวันนี้อยู่นาคือเก่าครับ <laughs> เถียงนา <laughs> บ้านนอกมากครับ
ช่องลุงอึ่ง Channel
ช่องลุงอึ่ง Channel ครับติดตามนะครับกด subscribe หรือปักตะไคร้ให้ก็ได้ครับวันนี้ฝนกำลังตก
ฮะ
ไว้คือซื่อละ ว่าบ้านก็บ้านนอกแท้ครับว่าอยู่ ไฟก็มีครับแต่มองไม่เห็นกันมืดครับ ดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่ครับตัวนี้
มันฮ้อนไป
ก็หยดสักอันหนึ่งก็ลองดูสิ โอ้โหน้ำมันพอดีกับไฟกลางๆก็ไม่ไฟแรงนะ ไฟแรงเดี๋ยวไหม้ครับต้องไฟกลางๆให้บอกไฟอ่อนๆ ไฟแห้งโพดก็ว่าไปไปมาจะไหม้เนี่ย ให้มันแข็งก่อน
งั้นเลยคน
จะเคี่ยวจะเละ จุ่มไปเรื่อยมันก็เย็นขึ้นกับน้ำมัน สั่งได้ครับทำให้เป็นครับ กินเป็นอย่างเดียวครับ พิงไหมข้างล่างไหม้กันแล้วตอนก่อน เดี๋ยวเรามาดูผลงานอีกทีตอนใส่จานครับแป้ง